จ่ายพี่พี่พุทธอ่ะพี่พี่พุทธพี่พุทธ
มันเลยมันเลยมันเลย มันเลย เอาทีเผลอสักภาพนะวิ่งเวลาวิ่ง
จ่ายพี่พี่ตั้มก็ได้พี่พี่ตั้มพี่ส้มอ่ะตั้มพี่ส้มอ่ะ
เฮ้ยดูมันดิ เป่าอะไรก็ไม่รู้ เอา ลูกไฟลูกไฟ ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
อ่าคู่สองเริ่มขึ้นแล้วนะ เพื่อนโจ้ฮะเจอ Golden Boy ขึ้นนำไปแล้วนะ Golden Boy หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ได้บอลอยู่แดนกลางจังหวะนี้เปิดมาให้กับสิบเจ็ดไปครับเพื่อนโจ้ ย้อนหลังเข้ามาอีกรอบครับจังหวะนี้ระวังกันด้วยนะยังได้ฮะเหลี่ยมนี้ย้อนหลังเข้าไปครับ แน่นหนาทีเดียวตัวนี้ครับ เปิดมาด้านกลาง ไม่ผ่านแล้วตัวครบพอดีเด้เลยตอนนี้ฮะ Golden Boy นะฮะ ลึกๆค่อยมาดูในช่วงครึ่งหลังฮะแรงเหลือหรือเปล่าฮะนั่นแหละรอกระช่วงตอนนั้นแหละครับเพื่อนโจ้ หาหาหาเบียร์กิน อ่ายังได้บอลเลยครับเพื่อนโจ้แทงยันไปลูกนี้จะจิ้มเรียบร้อยไปเลยนะฮาวละหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาแล้วนะเพื่อนโจ้ ครับผม ผู้สินรับเกียรติสองท่านเลยนะวันนี้ฮะจานพงครับกับเพชรซอฟสิรินะไอเตี้ยนั่นเองนะจานเตี้ยฮะ ให้เกียรติเต็มที่นะ ได้บอลด้วยจังหวะนี้ครับ อยู่ที่เจ้าเจดเลย จกยาวเข้ามาตรงนี้ข้ามคานไปเยอะเลยนะครับ ยกมาลูกนี้เฮ้ยไม่ใช่ผู้สิทธิ์ไอ้บ้าเอ้ย อ่าเกมเล่นเร็วเข้ามาอีกรอบครับคืนผู้สามตู ลูกนี้ <laughs> ส่งคืนครับ ส่งคืนครับ สองไปเลยครับสองจังหวะ เจ้าโจ้เดินผ่านเมื่อกี้ดูแล้วคุยกับผู้สาวตูไงมันก็เลยเบอร์ <laughs> ครับผมโอเคต่อให้โอเค อามาดูลูกฟรีคิกลูกนี้นะของ Golden Boy จะทำได้ดีหรือเปล่าฮะนี่ฮะ คุยกันให้ดีนะ เดี๋ยวจัดกระพงกำแพงให้เรียบร้อยก่อนครับ เหลี่ยมนี้มุมนี้ใครเอ่ย อ่าอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปครับอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปครับ อีกรอบหนึ่งโดนเลยนะครับ สันๆมายิงลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งไปได้อุสาวตู่เป็นลูก corner ไปนะฮะ ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยนะโอ้โห ขึ้นนำอีกรอบแล้วนะ Golden Boy เล่นเร็วมาอีกรอบนะฮะเจ้าบอล แทงมาริมเส้นจังหวะนี้บังบอลออกไปนะพี่บอล ได้ได้อืมเกือบคว่ำครับจังหวะนี้ ได้บอลจังหวะนี้ดึงหลบสวยแซมมี่ ได้บอลอยู่ด้านกลางแล้วหลบมาได้ด้วยเจ้าแซม เล่นเล่นดีเงี้ยครึ่งหลังรอดูด้วยนะฮะ รอดูเวลามันหมดแรงนะ เอาดิ ถ้าบาจะถามพระ อ่าเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะยังได้ไปลูกทุ่มอยู่นะเพื่อนโจ้ แล้วแซมลูกนี้ไม่ถึงนะ เจอทีมฟิตของพี่โจจัดการไปแล้วเบอร์เจ็ดนะยกไม่ผ่านจังหวะนี้ แต่ยัดมาอีกรอบนะซ้ายนะ เพื่อนโจ โอ้สกัดพี่บอลนะโทษกันด้วยนะโทษกันด้วยครับ อ่าได้ไปลูกทุ่มครับ ทุ่มมาจังหวะนี้มงเคลียร์ไม่ได้อาสไม่ได้ฮะบังบอลไม่ดีไปด้วย แล้วเจอสวนกล่าวเลยนะฮะโกลเด้นบอยลากเลยเข้ามายิงลูกนี้ติดผู้สามตัวอีกรอบนึงฮะปกป้องอัดผู้สามตัวไปหนึ่งดอกยังได้อยู่อยู่ที่เจษฎาพรแทงลูกนี้สั้นไปหน่อยแล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยโอ้โหตัวฟิตของเพื่อนโจ้นะมีอาการเจ็บฮะไปดูหน่อยฮะเอาเหล้าเบียร์ไปดูนะ เพื่อนโจ้ครับวันลงไปดูให้หน่อยครับเพื่อนโจ้ครับฝั่งนู้นมีตัวสำรองเลยครับ วานนะครับเจ้าโจ้เนี่ยนะวานเข้าไปดูเลยครับ ไอ้ถือรองเท้าไอ้ไม่ไปตีหัวกระบาลเขานะโจ้ <laughs> โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวส่งตัวสำรองไปนั่งฝั่งนู้นนะฮะ
มีน้ำเปล่าบ้างอยากได้น้ำเปล่า
ตัววิ่งน้ำครับ
หายใจไม่ทันเลยเนี่ย
อยากเข้ามาอีกรอบตรงนี้ออกหลังไปเลย เช็ค อ่าได้บอลครับปกป้อง ก่อนนำอยู่นะสองประตูต่อหนึ่งนะโกลเด้นบอย เป็นทีมที่ตายยากฮะแต่ตอนนี้จะตายหรือเปล่าฮะตัวสำรองไม่มีเลยฮะ สันๆมาที่เจษฎาพร ดักบอลไม่ได้วันนี้แซมมี่ ยิงอีกรอบนึงโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ ยิงลูกนี้คว้าไว้ได้ครับผู้สามประตูครับ เนี่ยฝั่งโกลเด้นบอยฮะมี อดีตโกลเด้นบอยลงไปแล้วนะ ส่งน้ำครับเวลาเจ็บป่วยครับแพ้สนามครับเอาเจ้าโจ้ก็ลงไปเหมือนกันเจ้าตู้ลงไปอาสองคนเลย คู่เลยครับ แผนกส่งน้ำครับ ได้บอลย้อนหลังกลับมาจังหวะนี้ครับเจ้าเจดักบอลไม่ได้ แล้วอย่างไงลูกนี้กลุกกลิกได้อยู่ฮะ ได้บอล ลูกนี้ลึกไปหน่อยเคลียร์ที่ไม่ได้ครับผู้สามตัวครับยังได้เป็นลูกทุ่มไปนะฮะ อ่ะ ทุ่มมาปัดทิ้งไม่ได้ผู้สามตัว อะไรความลูกนี้ฟาวไปเลยครับผม เอาครับแพ้สนามครับแพ้สนามครับฝั่งโน้นเชิญนะเออฝั่งเพื่อนโจ้ไม่ต้องแล้วฝั่งนี้มีแล้วครับมีแล้วเออไปแล้ว เป็นไรเนี่ย เอานั่นไง ก็เป็นลางอะไร <laughs> นี่มีทีมแพทย์สนามอยู่ครับ <laughs> เนี่ยเจ้าตู้ครับกับเจ้าโจ้เจ้าตัวเล็กกันเองครับ มาดูลูกฟรีคิกรอบนะของชัดเจนไม่ชัดแล้ววะโกลเด้นบอยนะฮะ กินเบียร์ชัดเจนนะพูดชัดเจนเลยครับ อ่าได้บอลแล้วผู้สาวตู้ขวาไว้ได้จังหวะนี้ครับ อ่าเคลียร์ยาวๆมาโอ้โหลึกไปหน่อยฮะออกหลังไปเลยนะ สายบอลสวนกลับจังหวะนี้แก้ไขไว้ดีฮะ ยิงลูกนี้ข้ามคานไปนะครับ อาจจะได้สวนกลับเจษฎา ปกป้อง ยัดมาด้านกลางโจเจยังได้บอลอยู่แล้วยิงลูกนี้ ตัดทางไว้ได้ผู้สาวตู้แล้ว หาที่ลูกที่บอลครับที่บอล จับบอลไม่ได้วันนี้ครับพี่โอ ยิงเลยครับโชราพระจังหวะนี้ได้เป็นลูกคอร์เนอร์ไปนะ โอ้ยิงแล้วออกแมวเลย ยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบแล้วโอ้โหเพื่อนโจ้ครับ ใครมาวะเนี่ยไอ้โบ๊ทเหรอโอ้ยไอ้ ไอ้ละไอ้ละกำ ผมคิดว่าเข้าได้แล้วเดินข้างหลังไปฝั่งนู้น ย้อนหลังมาอีกรอบนะครับโกลเด้นบอยคืนมาที่บิ๊กบอลเลยฮะ ไม่ต้องห่วงฮะตัวสำรองมาแล้วไอ้โบ๊ทครับตอนนี้มาแล้ว เคลียร์ปัญหาที่บ้านอยู่ฮะเมียเยอะไอ้ตัวนี้ ได้บอลที่ปกป้องละยัดมาทางกลางเกียรติสราพรแล้วลองยิงลูกนี้ตรงตัวผู้สามตัวครับ ยกยาวมาอีกรอบดักบอลไม่ได้พี่บอลพี่อู๋ได้บอลจังหวะนี้แล้วยังไงฮะสั้นๆไปดึงหลอกไว้สวยฮะยังไปได้ฮะจังหวะนี้ฮะย้อนหลังไปที่แดนกลาง คืนไปที่ไบเกอร์ ไบเกอร์ชิปมาให้เจ้าบอลลูกนี้เปิดยิงโอ้โห อย่างดีแล้วยังไงครับบล็อกไว้ได้คว้าไว้ได้ผู้สาวตัวครับ ยาวๆเข้ามา ถึงมือผู้สาวตัวไปเลยฮะเร็วเร็วเข้ามาอีกรอบนะฮะ ฟาวครับผู้สินให้ฟาวเลยวันนี้สามนาทีที่เหลือฮะ อ่ามาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของเพื่อนโจ้ ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับอ่าเคลียร์ทิ้งไปเลยฮะ ตัดกันมาแล้วที่โจโจ้เลย ยกยาวๆเข้ามาขวาไปได้ผู้สามตัว อ่าแทงยัดเข้ามาอีกรอบยี่สิบเอ็ดติงลูกนี้ติดผู้สามตัวขวาไว้ได้โอ้โห ตรงตัวผู้สาวตูนะฮะ ยกยาวเข้ามาลูกนี้แล้วยังไงลั่นไปที่โกลเด้นบอยจะได้สวนกลับแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานไปนะฮะ อ่าเปิดโจเปิดข้ามฟากมาฮะอยู่ที่เจ้าบอล ยกไปด้านกลางคืนไปที่เซนเตอร์แบ็กโจ โจยกยาวๆเข้ามาจังหวะนี้โมงทิ้งไว้ได้ฮะอยู่ที่เจ้าเจษฎาพรเลยโกลเด้นบอย อยู่อันนี้มาที่พี่บอล ถึงมือผู้สามตัวฮะเร็วๆไปฮะเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆเท่านั้นเองฮะตอนนี้ครับ เจ้าบอลปลีกตัวสวยแล้วบอลยิงลูกนี้ สกัดทิ้งไปได้ผู้สาวตัวอยู่ที่ปกป้องเลยฮะ เจ้าปกป้องทำเกมมาแดนกลางจังหวะนี้ส่งมาที่เจษฎาพรมองหาเหลี่ยมจะให้ใครดีวะลูกนี้ยังครับไปเองดีกว่าแล้วยังไปต่อได้ครับลากเลื้อยไปครับมุมแคบแล้วตอนนี้ครับ แล้วก็ไม่เห็นแล้วเจ้าโจ้ดักบอลได้ดกมาจังหวะนี้ ข้ามฟากมาที่เจ้าบอล เปิดยัดไปอีกรอบไม่ดีนะเจ้าบอลในจังหวะนี้ครับ อาคืนที่มาเซนเตอร์แบ็ก ปกป้อง เจ็ด ยกยาวมาวันนี้ดักบอลได้เจ้าโจ้ครับ เอาไว้ก่อน อ่ามอนทิ้งไปเลยครับ โอ้โห เอาครับ ซี อาร์ เซเว่น ลงมาแล้วของเพื่อนโจ้ฮะ ทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะฮะไอเรานึกว่าจะอยู่โกลเด้นบอยที่ไหนนะไปอยู่กับเจ้าโจ้นะเปิดได้ส่วนลดรองเท้านะฮะ อ่าจังหวะนี้ครับ นี่ฮะ ไม่ไม่อ่าคว้าไม่ได้ผู้สามตัวครับ ดับบอลไม่ได้ไปโดนนิดแล้วยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยไปเลยเอาไล่มาแล้วสองประตูต่อสามครับ สุดยอดเนี่ยเพื่อนโจ้ครับ อ่าอย่าลืมนะใครเห็นทองนะ แหวนทองนะสามบาทเลยนะ จะเอามาคืนก็ดีนะไม่คืนก็เรื่องของคุณนะแต่คืนได้ก็จะดีนะ ขอบพระคุณมากเลยนะถ้าใครเอามาคืนได้ฮะตกในสนามเลยไม่รู้มุมไหนฮะ หาเกมเล่นต่อไปจังหวะนี้แล้วยังไงลูกนี้กลุ่มกิมกิมเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดทีเดียวฮะ playmaker ฮะโบ๊ทโบ๊ทครับโอ้โห แหมจอมยิงนะตัวนี้ มันจะยิงเข้ายิงออกก็เรื่องของมันนะแต่มันยิงครับ เล่นบอลไม่เก่งฮะแต่ยิงได้ฮะตัวนี้ครับ ยิงไกลลูกนี้ปัดทิ้งไม่ได้ผู้สามตัวครับ อ่าได้เป็นลูก corner อยู่นะเพื่อนโจ้ย้อนมาจังหวะนี้ตั้งป้อมแล้วลองซัดแล้วลูกนี้แปรโอ้โห ว้า